ไรส,สดบันดีค่ะอันนี้เขาเรียกว่าผักนางเลิศบ้านใครเดี๋ยวจะให้รู้นะคะตอนนี้ดูไปก่อน <c oughs> วันนี้ตุลยออนทัวร์นะคะแวะพักทักทายนะคะแหม่มทีวีนี่คือต้นอะไรใครรู้บอกกันหน่อยนะคะนี่คืออะไรนะน่าจะเป็นลำใหญลำาไยลำาไยนะคะต้องขอบคุณโอ้โหนี่ต้นอะไรนะนา,รนางกวักทำไมใหญ่ขนาดนี้อ,อันนี้ทับทิมนะคะโอ้หม่กูดเน็ต เขาบอกว่าถ้าใครที่ปลูกนางกวักแล้วมีดอกคนนั้นโชคกําลังมาค่ะโอ้หนี่ดอกทั้งปีเลยใชไหมเนี่ยแสดงว่าโชคทั้งปีนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะอ่ะตอนนี้พาทัวร์ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะแนะนํานี่อะไรเ่ยมะกรูดโอ้ไม่ใช่มะกรูดใช่ไหมโอ้ยมีทุกต้นเลยน่ะมีทับทิมอุ้ยมะรุมก็มีมะรุมมะตรุ่มอุ้ยหมายกุดเด็ด ลูกเสียงตามันอยู่ยอดดุนกุลทักทายนะคะสวัสดีค่ะมีใครสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาบแบน้องสวนมาชมสวนเจ้าของบ้านก็คือแม่คุณหมอนะคะขอบคุณมากวันนี้แม่คุณหมอมากระทันพี่น้องมาเก็บพุทราค่ะบ้านพี่ยุทธ์ดอกพี่ยุทพี่ยุทธบอกว่าสงสารเดี๋ยวไปดูที่ต้นพี่ยุทธพาขอบคุณมากเลยค่ะพาพาน้องทัวร์พี่เดินไปเลยค่ะ ประยุนะคะ<ร>แม่คุณหมอนะคะม,มีต้นกล้วยด้วยทีฉันอยู่เมืงไทยหรืออยู่อเมริกาเนี่ย <c oughs> อันนั <c oughs> บริฟปเนี่ยมกองแม่คุณหมอไม่ใช่ของคุณแม่คุณหมอธรรมดาน,นเนี่ย <c oughs> เดี๋ยวหนูชอบมากเลยมารุมมาตุ้มเนี่ยรู้ละทําไมคนถึงรุมคุณเพราะว่ามารุมมาตุม <c oughs> ม้มม <c oughs> ีคนนี่คนอีสานเขาเรียกว่ามารุมนี่คือโชคลาภอุ้ยมะเขือน้องมาริน่าโอ้นี่ยนี่อต้นมะเขืออ้าู เนี่ยเมื่อวานนี่ไงพี่พี่ดื่มน้ํานี่แหละแต่พี่เรียกไม่ถูกไงไปซื้อมาเมื่อืคืนนี้ที่ว่ากอดร้องเพลงม่ดื่มอันนี้บารุงหัวใจนะคะว้าวว้าวโอ้พี่ยยไม่ธรรมดานั้นเนี่ยคือขอบคุณมากเลยที่อินไว้ให้มาชมสวนนี่แหละพิกกะเหลี่ยงอันนี้ต้นลำใหญ่มือเย็นนะเนี่ยดูการระเบียบเรียบร้อยนะคะดูสิ ไม่ธรรมดานะเนี่ยวันนี้แหม่มทีวีขอทักทายขอชื่นชมมะกะทันทันทองเอ้ยเจ้าใบไข่ทุกโก้ไข่ทุกโก้ตรงนี้แหละคุณน่ะไปใหม่กันเป็นกฎของแหม่มเป็นกฎของแหม่มนะมาถึงต้นบักกระทันต้องกินค่ะพี่เอานี้เอานี้เอาเอานี้ไว้เพื่ออะไรคะพี่ไหนเนี่ยโอกันนกฮะกันนกมาติดอืออาอย่างนี้น้ำเลนด้กินจะทำดู ชิมมึงดูชิมมึงดบอกว่าติดบอนี่ขนาดนี่ขนาดชิมนะด,ดูดูดูนี่ขนาดชิมนะเนี่ยนี่ขนาดชิมนะเอ่อไม่รับฝากเ <laughs> ขบาบอกว่าเก็บมาฝากด้วยเ <laughs> จ้าของบ้านบอกใครอยากกินเดินมากินเองน้อ,อ,ยงอยอ่ะกรอบนี่ขนาดยังไม่ค่อยเหลืองนะถ้ามันสีน้ำตาลน่าจะอร่อยกว่านี้เพราะน้ำถึงหมดเนี่ยมันยัง นั่นมันมาเก็บไปหมดแล้วใครนเกอสงน้องออยไอออยไอออยออยเจ้าคือมัดนมดหนักล้าเก็บยพระเดีวน่ีามันยังไม่แก่ด้วยใช่ใมันนงรออีกเหลืออนิดนึ่งไอ้กปลูกกี่ปีคะต้นนี้ข้างบนนูนต้นนี้สี่ห้าปีแล้วแล้วลูกหมอนี่ชอบกันไหมฮะหรือว่าแสดงว่าเด็กๆชอบ เดี๋ยวนะอย่าปูกคอใตใต้บอกคือคืนโออรบแมนอนืมคนนี้ขออีกลูกนะคะพี่นี่เห็นไหมใจดีอืมเดี๋ยวหนูกลับมาเก็บเดี๋ยวขอตะลุยอันทัวก่อนนี่นะบักรุ่มนี่นะโอ้ยอยากกินแกงส้มเด้มันได้แล้วสมองมันน้อยอยู่มันพี่แซนดี้นี่คือพอดีหนูผ่านมาก็มาแวะพักทักทาย นี่คุณหมอดูการมั่นเพียนของเพื่อนดูนี่นะอันนี้ต้นอะไรคะพี่ส้มโอฝร like <c oughs> ั่งไอไลฟ์ฝรั่งบักสิดารกามีพี่น้อง <c oughs> วันนี้แหม่มไม่ได้มาเฉยนะแหม่มนำ <c oughs> ต้นเชอรี่คร <c oughs> ับก็มีนน่ไหนพาไปดู <c oughs> ไหน <c oughs> ไหนไหนไหน,ไหนลูกพี่ <c oughs> ไหนคะ ไอ้ลูกสาวสวยอะไรนะเมืองอะไรเมืองอะไรนะที่ส้มโอหวานข้าวสารสวยเมืองอะไรนะพี่อ่านครชัยศรีนี่ฝรั่งพี่นี้เนี่ยกะเพราบอฟฟโล่นะเนี่ยโออ้ยฝรั่งเยอะนะรู้สึกพี่ชอบใช่ไหมพี่ยูซื้อกลุ้พับจากที่ไหนคะคือจากโฮมดีโปรโอโฮมดีโปรนี่ เอา hmm. ออถุงมาใส่อิละดูส <im <im ิดกมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอตื่นมาพี่ก็คงจะมีความสุขจริงๆแล้วปลูกต้นไม้ทำให้เรารีแลกซ์นะพี่นะขอบคุณค่ะอ๋อมีมีตะก้แบบนี้ด้วย อืมพี่น้องเอ้ยลูกอบอบอบแดงแดงอ๋อลูกแดงแดงแต่นี้ยังยังไม่ยังไม่สุกแดงเนีี่ยตรงน้เยอยงอ้อยน้องอ้อยน่ะเก็บไม่หมด่าขอบคุณมากที่จงไปให้พี่นะคะเขาเก็บลูกไอ้ต้นเตี้ยๆไว้ให้เพราะว่าเตี้ยเก็บไม่อ๋อเข้าใจย์ทำเขาเก็บเองเตี้ยก็ให้เราขอบคุณที่จงไปให้ พี่ผักตั้งอ่อนนะที่หนูมาให้กับนางกวัก oh, <okay. S 1> แล้วก็ดอกดาวเรือง mm hmm. แล้วก็เออเอาไวท้ที่ที่มันไอดอกเชอรี่ต้นเชอรี่นะ่ะเอาถังใหญ่เท่านี้นะ <Okay. S 1> เดี๋ยวอีกหน่อยน้องได้มาเก็บเชอรี่ <c oughs> พี่เอาต้นเชอรี่มาให้พี่เขาโอ้ mm hmm. Ooh, จะมันสะออนเนาะต้นเล็กๆทําทำไมมันเยอะอย่างนี้ mm hmm. เดี๋ยวขออนุญาตอันนี้แก้วมังกร mm hmm. นี่อะไรเนี่ย <c oughs> แตง <c oughs> หมดแล้วเหรอคะแก้วมก่นพี่ตรงนี้นะเราทำดินแล้วก็เอาที่แตงเหมือนที่บ้านหนูทํเน่ยโอเคเลยแหละเดี๋ยวมาดูก่อนนะขออนุญาตเดินทัวร์หน่ยนเี่จร้ลูก้ดูสิออไหน อู้ตายพี่ก็มองไม่เห็นไหนไหนไปดูสิไหนตามไปดูทีไปไปดูไปดูค่ะคุณผู้ชมคะเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนนะคะบ้านไหนที่มีอะไรที่สวยๆมาแบ่งปันแล้วก็มาแชร์กันนะคะเนี่ยวันนี้เหม่มเอาต้นเห็นไหมพี่ชาไว้เนี่ยเห็นไหมดอกออกดอกแล้วเนี่ยนี่คือเชอรี่เชอรี่มาากบ้านเชอรี่นัดกันไว้แล้วไงบอกพี่ให้มันขึ้นก่อนเมฟชัวร์ว่าไปมันแตก ดูข้อต้นหอมสิน่ารักเนี่ยโอ้แม่คุณหมอไม่ธรรมดานะเนี่ยคิกน่อยก็ะสือเนาะนี่นะต้นผักกะเพราี่นะคอเนี่เป็นหยังเด็ดนี่เป็นหยังเด็ดจังไหนผักเป็นเลยหรอเออเด็ดจริงสิงนะ,ะเจ้าของบ้านให้ไม่<ด>ให้เราก็เด็ดไปอนบ้านอื่นนะกว่าจะออกดอกหนึ่งนะแสนยากบ้านนี้จนมุมีมองทีว่าคือบ้านนี้ถ้าเกิดดอกดอกไมเสียนะพี่โบราณเด็ดหนี่ะโบราณเขาบอกอย่างงี้นะน้องมินนา โบราณเพิ่นว่าขั้นดอกแบบนี้นะเงินโบมีขาดเงินบบมีขาดเด็ดไแต่ดูดูบุคลิกแล้วแม่น่าจะเป็นคนปลูกต้นไม้สวยขนาดนี้นะว่าไหมล้วจริงจริงแล้วแม่คุณหมอนีนพื้นเพคนจังหวัดไหนคะ สาวดำเนินมีหน้าล่ะสีมือโถออตายตายสาวดำเนินดำเนิน,ะดดนะสดะดุดสาวลาดบุรีหน,นูเห็นดอกอันนี้แว๊บๆเนี่ยพีย่มันเป็นดอกนะเนี่ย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 ดอกมันสวยมากใช,ใช่ดอกเหมือนคล้ายๆดอกบนเน,นี่ยดอกสวยมากเก็บเอาไว้ในหลังเก็บเลย เก็บนะเดี๋ยวพี่ไปเอานั่นโอ้นี่ตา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 งามเนาะว้าวสกรูบ้านสวยกว่าตกงเดงามนี่นี่นี่น,น,น,นี่นี่นนง มันเป็นมันเขียวปกติที่เราเห็นมันเป็นสีแดงอันนี้สีแดงใช่ไหมมันยังไม่สุกนะยงไม่สุกใช่<อ>ที่ฟอยดา้ยดาบ้านเพื่อนหนูขายกันตะพึดตะพือแ,แล้วงกว็แดงมันแดงโอ้มังกรอ,อ่ะต้องมังกรนี่ดอกมันใช่ไหมโอ้มันเป็นอย่างนี้เนาะแสดงว่าพี่ยังไม่ฝังดินใช่ไหมคะอื โอ้ดีเนาะมีลมเย็นนึกว่าต้นผักขาโบแมนตัวเนาะอันนี้สาวสีสัิงไมเนี่นเด้อพี่ออดี้ฮัลโหลสวัสดีค่ะนี่นะต้นกล้วยทำไมสวยจังอย่างพี่ <c oughs> พี่ห่อใบตองข้าวต้มไหนแล้วเมื่อกี้นี่พี่ให้หนูเนาะหอยังของพี่แม่เอออเาอีกเอาอีกแลเ,เ,เดี๋ยวไปฝากพี่ออดีนะ้น้ยทำไมดอกอันนี้พี่มีทุกดอกสีเลยนี่กระถางเนี่ยดอกใหญ่กระถางนี่ดอกใหญ่ที่น้บ้านดอกเล็กเพราะว่าดินไม่ดี โอ้มีดีด้วยลูกนี้ด้วยนี่ไงพี่กลียงอ๋อพี่กะเลียงเนี่ยต้นกล้วยสวยจังเลยมีกล้วยมีมีมีบีให้กินหรือยังสักครั้งเหรอนี่ใบใบขาใช่ไหมพี่ขาขาเนาะพี่ได้ปลูกขิงปะเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านเดี๋ยวดูหน้าบ้านเข้ามาถ่ายรูปตอเนี้แกงจืดอร่อยนะใบอะไรอ่ะพี่ นี่ใบอะไรเนี่ยพี่ต้นอะไรเนี่ยเนี่ยวัตถิสิตต้นอะไรอ่ะชมพูอ๋อชมพูอุ้ยพี่ก็ชอบปลูกอันนี้มันไม่ชอบแดดมากนะพี่โบกอ่ะที่เอาว้ตรงลม่มๆเอาไว้เคียงข้างกับใบเชื้อพูนะ่ะอู้ยทำไมพี่ปลูกสวยจังเลยใบเชื้อพูอะ่ะเพราะไม่ชอบแดดอย่างเงี้ยถูกต้องนะพี่ต้องย้ายตัวนั้นมาไว้ตรงนี้นะคะใบใบโบก โอ้ย oh, ดูสีใส่กำลึงปะ่ปะไม่ใช่เกิดต่อเกิอร้อนเกิอโอนี่ไงค่ะนี่ไงผลิตผลใบตองจากต้นนี้โอ้ย oh, นี่พี่เี่อะไรเนี่ยพริกพริกเหรออืมพีกเหลืองเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านซิต้นไหนพี่ไอ้มังกรน่ะนะเดี๋ยวไปดูจะได้มาถ่ายรูปกันตอนนี้ไลฟ์สดอยู่ไอ้น่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ไปถ่ายตรงนี้เดี๋ยวมาเด้อปากไว้หน่อยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา ไปดูหนะ้าบ้านแป๊บหนึ่งจะได้กลับมาถ่ายรูปกับต้นมะรุมดได้ได้เดี๋ยวจะเก็บอุ้ยนี่อะไรสีเหลืองสวยจังดอกไมาะอที่มันบ้านเขาสีเหลืองมันเหมือนดอกคูนบ้านเราเนาะคุณผู้ชมคะ <S <S ก็ใครที่มีบ้านยามบ้างอย่างนี้ก็ปลูกผักปลูกอะไรไวม้มันชื่นชมนะบอกได้เลยว่าชื่นชมจริงๆขอชมจริงๆว่า นี่จะเห็นด้วยตาไม่ไม่คิดเลยว่าเป็นเป็นฝีมือพายุบ้านสวยอูย้ดอกไม้สวยจังอันนี้ต้นลำใหญใช่ไหมพี่โ <c oughs> อ,อ้ทำไมมันมีหมากเยอะจังเลยดูสิึ่งาาว้าวมะเขือนะพวง